สบายดีเนาะวันนี้จะมาสอนโอนเงินรักหาเนาะเรื่าตั้งลาตาหมเบอร์อื่นเนาะเดี๋ยวเข้าไปแอบเด็กทุกคนโหลดแอบเลยก็มามาตั้งเนาะตอนนี้เขาจะมาชำรให้เบอร์อื่นเนาะอย่างนี้ก็เขาก็มียูเซนไปเดี๋ยวเข้ามาที่บริการเนี่ทุกคนก็มาซื้อแพ็ปเกจใหมายเลขอื่นเนาะ ต่ทุกคนจะตั้งให้เบอร์ตัวเองเามาซื้อไปเก็ตลาตาเนาะแต่จะตั้งเพื่อทุกคนเดียบราตา,าตัวเองตอนนี้จะมาตั้งลาตาให้เบอร์เนานะแล้วก็ทุกคนใส่เบอร์สองศูนย์ก็ได้นนเลย่าฮ่า,าสี่สามสามกสามเนาะแล้วก็เดียรลาตาตอนนี้เขาจะมาตั้งอยู่1 0 0พันเก็บ สามวันคีก้กระจายล่าถา otp ชงไหมเนาะโอเค otp สร้างมนหนึ่งสามต่วกาก็เพิ่มเงินยันก็เป็นเนทียมหอยเนาะแล้วโบเปนเจียนเนาะนาตาให้สำนา้เบอร์ทั้งถ่ายหกหกสามเนาะเป็นเป็นนาตาเม็นหาพันหาพันหนึ่งหน่อยเศร้า ใบกระบา,ายเนาะง่ายๆแต่ทุกคนจะอวนกับคลิกข้ออวนนี้ได้อ,อนนวนมูลค่าทบอเติมมัดรอสกแกนคิวบาร์โคดบอเนาะง่ายเนาะนี่เรา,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 าที่ห้องสำนักให้เบอร์เบอร์นี้เตียมหอด